คือพี่ชมเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่นะครับ ลูกคนที่สามที่เป็นทายาทหมื่นล้านเนี่ยแหละ
ค่ะ
คือหลายๆคนก็เดากันไปต่างๆนานา ทั้งเรื่องเพศแต่แต่เรื่องเพศเนี่ยผมว่าน่าจะค่อนข้างชัวร์ว่าเป็นลูกสาวเนาะ
ค่ะ คนคน confirm แล้วค่ะว่าพี่ชมได้ลูกสาวแต่ประเด็นเขาจับกันที่ว่าทำไมพี่ชมถึงไม่ยอมบอกสักทีว่าชื่ออะไร
คือหลายๆคนเขาก็บอก เออก็
เพราะว่าคนก็ไปเดาว่าน้องหิมะน้องไอซ์น้องน้ำแข็งน้องเอลซ่าต่างๆนานา
อ่า ก็คือ พี่น็อตอะเขาเคยลงไงว่าประมาณว่าแบบมีอีโมติคอนที่เป็นแบบสายฟ้ามีพายุแล้วก็มีเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
เป็นรูปเกล็ดน้ำแข็ง
คนก็เลยแบบตีความตั้งแต่ตอนนั้นว่าชื่อน้องสโนว์หรือเปล่า
น้องเกดแก้วอัญมณีหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยคุณยุคไหนครับเนี่ย
เหรอไม่ใช่เหรอ
<laughs> เออ
อ่ะยังไงแล้วสรุป
แล้วสรุปพี่ชมก็คือไปออกรายการรายการหนึ่งนะครับก็มีแบบเหมือนมีการยกมือบอกพายุว่าอย่าบอกชื่อนะอย่าหลุดพูดชื่อน้องสาว
คือบอกน้องสายฟ้าพายุว่าอย่าบอกชื่อน้องสาวนะลูก
เออพายุเขาก็ทำตามนะรู้เรื่องอยู่แล้วก็แบบพยายามแบบไม่บอกสักทีหนึ่งนะครับผมมีการยกกระทะขึ้นมาบังหน้าพี่แอฟเขาก็แบบโอ้โหพายุทำไมแบบเก่งจังเลย
อ่า ค่ะ
ถามแอบถามกี่ครั้งก็คือ
ค่ะ
ไม่เคยบอกเลย
คราวนี้ก็เลยกลายเป็นดราม่าชาวเน็ตก็เลยไปแซะว่าทำไมต้องปิดชื่อขนาดนั้นทำไมไม่บอกล่ะ
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
คนนี้ก็มาเม้นยังไงเอาจริงก็งงนะว่าเดี๋ยวก็รู้อยู่ดีนะครับผมแล้วก็ทำไมต้องปิดขนาดนี้สักวันก็ต้องรู้อยู่ดีงงเว
อ่ะถ้าในมุมเราเขาอาจจะยังไม่มั่นใจไหม อาจจะยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์มาว่าลูกเขาจะชื่อนี้
ผมว่าเขาอาจจะ
บอกไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ทัน
ก็ลุ้นๆกันสนุกสนุกอ่ะผมว่านะ
เขาถือกันไหมโบราณเขาถือไหมว่าห้ามบอกชื่อลูกก่อนนี้มีมีไหม
มันแล้วแต่คนนะบางคนอ่ะก็คือยังตั้งไม่ได้ไงยังไม่สรุปอย่างที่พี่นาบอก
อ่า
หรือบางคนเขาก็อ่ะอาจจะอยากเก็บไว้ให้แบบพอถึงวันเป็นเคล็ดอะไรเงี้ยว่าแบบเออออกมาแล้วถึงมีชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าจะถ้าบอกว่าเก็บชื่อลูกไว้เปิดตัวในงานอีเวนต์เพื่อจะได้ค่าตัวก็คงไม่ใช่ป่ะนี่พี่ชมนะ
โอ้ยพี่ชมเขาไม่ทำอะไรอย่างงี้หรอก
พี่ชมเขารวยมากเลยนะเขาคงไม่นั่งมาซีเรียสเรื่องค่าตัวงานอีเวนต์หรอก
ทายาทหมื่นล้านเขาไม่มาอะไรกับงานอีเวนต์หรอกครับ
จริง คือถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะคิดได้ว่าเอ๊ะหรือว่าจะเก็บไว้บอกในงานอีเวนต์เพื่อจะได้แบบมีอ่าอย่างนั้นก็ได้รายได้แต่นี่คือแม่ชมชมพู่อารยาซึ่งไม่ แทบจะไม่ต้องงอแล้วงานอีเวนต์นะไม่ต้องออกก็ได้อะรวยแล้วอะโอ้อยากรู้จังเลยเพราะอะไร
อืม ผมว่าคงอยากให้ลุ้นกันสนุกสนุกแหละ
นะฮะรอลุ้นกันมากกว่าเนาะ
เนาะ เพราะว่าคราวที่แล้วก็เหมือนจะลุ้นนะตอนที่เป็นพี่สายฟ้ากับพี่พายุพี่พี่ชมเขาก็ปิดแต่ว่ามันมาหลุดตรงพี่น็อตทุกทีเลย
ค่ะ อ๋อ
<laughs> พี่น็อตเขาแบบเผยออกมาก่อนไงเป็นรูปแบบอีโมติคอนที่เป็นสายฟ้าพายุไง
จะบอกครอบครัวนี้เขาน่ารักนู้นสิถ่ายรูปถ่ายรูปออกมาทุกอย่างดูน่ารักมากอ่ะมีคนที่สามแล้วดีใจด้วยนะฮะ
ครับผมลูกสาวผมว่าถ้าพี่ชมได้ลูกสาวมานี่จับแต่งตัวสนุกเลยทีนี้
สนุกเลยนะฮะเมื่อก่อนเขาเป็นเจ้าแม่ตุ๊กตาบรายด้วย
เออ เมื่อก่อน
แต่งตัวตุ๊กตาตอนนี้ได้แต่งตัวลูกละโอ้โห
ถูกต้อง
เผ็ดมันส์บันเทิง